สุขใดเล่าครับจะเท่าตื่นมาและมีเงินเข้ากระเป๋านะครับโอ้โหเมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างครับก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมก่อนเลยละกันนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเหมือนเดิมครับยังคงสดใสเต็มอิ่มเต็มคำนะครับ นี่เลยนะครับตัวการันตี2ตัวและชุดอัลบั้ม3อีก1ชุดกินกันแบบเต็มๆครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆในชมรมด้วยเพราะฉะนั้นใครที่เป็นคอฟุตบอลและนักลงทุนเหมือนกันนะครับยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องแค่หน้าคลิปครับอยากให้ลองเปิดใจเข้ามาเจอกับนัทในชมรมทางเข้าชมรมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับไม่กล้าเปิดใจไม่เจอกับความเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนแอปเขียว @nt111 นะครับรับประกันความสดชื่นนะครับและที่สำคัญสปอนเซอร์นัทมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับส่วนหน้าคลิปหน้าช่องวันนี้นะครับก็ขออนุญาตโฟกัสที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษละกันนะครับเพราะว่าวันนี้ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ8คู่8สนามเนี่ยนะครับหน้าคลิปแค่ออเดิร์ฟนะครับใครอยากได้มากกว่านี้อย่าลืมว่าเรามีนัดกันในชมรมนะครับเกมคู่แรกวันนี้ที่หยิบยกมาฝากนะครับเป็นเจ้าถิ่นครับอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านเจอกับไบรตันคู่นี้เนี่ยเชียร์ทีมเยือนครับอย่างไบรตันได้เลยนัดมองดูแล้วถ้าจะแพ้เต็มที่1ประตูนะครับไม่มากไปกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับเหตุผลคือแบบนี้นะครับจริงอยู่นะครับในหลายๆมิติเป็นซิตี้ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นของทีมชื่อชั้นของตัวนักเตะและความได้เปรียบในบ้านนะครับแต่2เกมล่าสุดซิตี้ก็มี drop ให้เห็นนะครับบุกไปแบ่งแต้มกับซันเดอร์แลนด์ 0-0 แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาก็ทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับเชลซี1-1นะครับส่วนไบรตันเป็นทีมหนึ่งที่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้สู้ได้สนุกตลอดเอาง่ายๆนะครับ5ครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ย ไบรตันแพ้ขาดแค่ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ง่ายครับถ้าซิตี้จะต้องชนะขาดด้วยผลต่างประตู2เมล็ดนัดมองว่าไม่ถึงนะครับมองทีมเยือนอย่างไบรตันได้เลยครับ คู่ที่2ครับเรายังอยู่กันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นเกมระหว่างเจ้าสัวน้อยฟูแล่มครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์บลูเชลซีนั่นเองนะครับคู่นี้นะครับวันนี้นัดอยากให้เลือกมองไปที่เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มได้เลยนะครับนัดมองว่าวันนี้จะไม่แพ้เชลซีนะครับเหตุผลคือจริงอยู่ครับชื่อชั้นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเป็นเชลซีที่ดีกว่ารวมไปถึงอันดับคะแนนด้วยนะครับแต่ว่า ภาพรวมช่วงหลังของเชลซีเองเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างจากเจ้าถิ่นอย่างฟูแล่มสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ที่สำคัญ เชลซีเองตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งทีมที่ มีปัญหาเยอะพอสมควรนะครับอยู่ในช่วงเปลี่ยนโค้ชด้วยนะครับหลังจากเอนโซ มาเรกามีปัญหากับ ทางด้านเจ้าของทีมก็โดนปลดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับจุดอ่อนของเชลซีปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงอยู่ที่คุณภาพในเกมรุกก็ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจได้นะแต่ว่าเกมรับพร้อมเสียประตูตลอดเวลาเลยจากสถิติที่ผ่านมาเสียประตูง่ายและก็เสียประตูเยอะมากวันนี้บุกมาเจอกับฟูลแลมถึงบ้านที่เกมล่าสุดฟูลแลมสามารถยันเสมอกับลิเวอร์พูลมาได้ไม่ง่ายครับที่เชลซีจะบุกมาเก็บ3แต้มวันนี้นะครับโอกาสนั้นมองว่าจะเป็นฟูลแลมที่แบ่งแต้มได้นะครับวันนี้มองเจ้าถิ่นครับอย่างฟูลแลมได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่ 3สำหรับค่ำคืนวันนี้ครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีก1คู่นะครับเจ้าถิ่นอย่างเบอร์ลี่ครับวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับคู่นี้มองผู้มาเยือนครับอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับแม้ช่วงหลังเองผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรนะครับแต่หากวัดกันแล้วนะครับก็ยังดีกว่าเจ้าถิ่นอย่างเบอร์ลี่อยู่เยอะพอสมควรและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้นะครับวันนี้เนี่ยผู้เล่นอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% นะแล้วก็อยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่ายนะครับผู้จัดการทีมหรือว่าโค้ชด้วยนะครับก็ ไม่รู้อะนะครับเอาง่ายๆวันนี้ด้วยผลงานด้วยภาพรวมแบบนี้แล้วก็ขุมกำลังเนี่ยถ้าเกมค่ำคืนวันนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่สามารถเก็บ3แต้มจากเบอร์ลี่ได้ ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็ไม่รู้แล้วนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชนะทีมไหนได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับมองไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เลยการันตี3แต้มอย่างแน่นอนนะครับก็เอาเป็นว่า3ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้หน้าคลิปชอบเหมือนกันตามมันเลยแต่อย่าลืมครับมันส่วนเล็กๆเท่านั้นนะครับยังมีโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ที่เข้มข้นและสวยกว่านี้อีกเยอะนะครับเปิดใจมาเจอกับนัดในชมรมได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่ทุกท่านเชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขแล้วกันนะครับโชคดีครับ